โอ้อ่ะพูดถึงภาพรวมนิดนึงของการจบไปนี้เราเป็นไงบ้างเราได้อะไรมาบ้าง
ค่ะ
แล้วก็ต้องปรับอะไรบ้างยังไง
ค่ะ ก็สำหรับภาพรวมของอ่า World Championship นะคะ ก็ค่อนข้างเป็นอะไรที่ภาคภูมิใจมากๆนะคะ แล้วก็เกินความคาดหมายตั้งแต่แมตช์แรกเลยนะคะ เอ่อสำหรับปีนี้ได้อะไรบ้างก็ได้ประสบการณ์หลาย ๆ อย่างมาก ๆ เพราะว่าไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการที่เราเจอทีมที่ใหญ่มาก ๆ ซึ่งเขาก็มีการเตรียมเตรียมผู้เล่นแล้วเปลี่ยนผู้เล่นด้วยในใน วี เอ็น แอล เนี่ยเขาคือไม่ได้ส่งมาแต่ว่าเขาส่งชิงแชมป์โลกมานี่ก็คือจัดเต็มเพราะว่าทุกทีมเนี่ยหวังผลการแข่งขันหมด เพราะว่าเขามีผลการแข่งขันต่อ World Ranking อะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็สำหรับทีมเราได้ได้ได้ในจุดที่เรารู้ว่าข้อบกพร่องเราควรจะยังไงเพื่อที่จะสู้กับคนที่ตัวใหญ่ แล้วตอนนี้คือยุโรปเนี่ยเขาค่อนข้างเรียนรู้เร็วมาก โดยการที่แบบว่าเขาพยายามปรับใช้ในการสไตล์เอเชียแล้วไปใช้ในยุโรปเพื่อเพื่อที่จะทำร้ายเกมเอเชียมากขึ้น แต่ว่าจริง ๆ แล้วมองไปมองไปอีกเรื่องนึงก็คือ เขาเป็นคนตัวสูงอะยังไงเขาก็จะเล่นสูงอยู่แล้ว แต่ว่าในการเล่นสูงเขาเขาจะไม่หนักไม่ได้ เขาจะต้องหนักมากๆ เขาถึงจะชนะเราได้ดังนั้น แล้วข้อที่เราจะต้องไปปรับการแก้ไขก็คือ น่าจะเป็นเรื่องของ ความหนักของเขาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แค่นั้นเอง
ถ้าสมมติว่าบล็อกสูงแล้วก็ตบสูงยกสูงเนี้ยเราจะแก้ยังไงอ่ะ
บล็อก บล็อกสูงก็คือจริง ๆ จุดแก้มันต้องกลับไปที่จุดเริ่มต้นก็คือ ถ้าบอลแรกได้เราเราสามารถเล่นของเราก็ได้อย่างเราจะเห็นได้ว่า เราก็เจอทีมสูงตลอดทัวร์นาเมนต์นะคะ เราก็ไม่มีเจอทีมที่แบบตัวเล็กเท่าเราเลยอะไรเงี้ย ก็จะทำให้รู้สึกว่าถ้าวันไหนที่แบบบอลแรกได้หรือว่าเกมเดินได้เลยเรารับเขาได้เรารับตบเขาได้เราจะโต้กลับแล้วเราก็จะชนะเขาได้อะไรเงี้ยค่ะ ก็จะมองออกเลยเลยว่าถ้ามองในทิศง่ายๆ โดยไม่มององค์รวมมากๆ ก็คือแค่เริ่มต้นเอง ถ้าเราแก้ไขในจุดเริ่มต้นเราจะสามารถ เล่นของเราได้ค่ะ